สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกุ้งพลอยเคลื่อนไหวหลังโดนแฉลั่นวีจิต้องมีพ่อและแม่ สืบเนื่องจากกรณีกุ้งพลอยกนิษฐรินหรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพิทักษ์จากเรื่องราวของพัฒนาการของลูกสาวน้องวิจิลุกลามบานปลายไปถึงเรื่องสารเสพติดเรื่องการยืมเงินทำให้มีหญิงปริศนารายหนึ่งออกมาแฉหลักฐานเป็นแชทไลน์การยืมเงินพูดกับทางกุ้งพลอยมีเอกสารมีสลิปการโอนเงินทุกอย่างพร้อมโต้กลับหลังถูกอีกฝ่ายขู่จะฟ้องว่าอะไรถูกอะไรผิดรู้อยู่แก่ใจนะคะ ขอโทษนะไม่ได้อยากดังหรือหิวแสงอยากให้หยุดการกระทำนี้กับคนอื่นได้แล้วและขอให้ดำเนินคดีเลยเตรียมหลักฐานไว้พร้อมแล้วก่อนที่ในเวลาต่อมากุ้งพลอยได้ตั้ง ไอ จี เป็น ไพรเวทไปเรียบร้อยแล้วหลังมีประเด็นข่าวจนล่าสุดเธอออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโพสต์ข้อความระบุว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวิจิต้องมีทั้งพ่อแม่อยากบอกหลังบ้านและหน้าบ้านว่าคนที่รักกุ้งพลอยนะคะเรายิ่งรักกันมากขึ้นทุกคนลุกขึ้นปกป้องจากที่เมื่อก่อนไม่มีเลยสักคนที่เข้าใจในตอนนี้แสดงว่ากำลังมีคนมองเห็นความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการการปรับปรุงตัวดีขึ้นทุกวันรัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะวันหนึ่งแล้วคุณจะรู้ความจริงว่าใครรักใครมากกว่ากันขอให้ได้นอนกอดลูกสาธุขอบคุณเพื่อนรักในยามลำบากแก้วโบมัดไม่ทิ้งกันรวมถึง เอฟ ซี เยอะมากหลังบ้านให้กำลังใจนะคะ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ